ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีเนาะครับเนาะ อากาศหนาวๆ พี่น้องผม กับน้องไผ่สิมาปฏิบัติการเฮ็ดเส้นมันพี่น้องผม บ่ได้ บ่าวมีใจสิขาดมื้อคืน คันมันเป็นหนูผีเป็นไปบ่ได้ สิพิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันสิเป็นหนูผีบ่แม่นเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่แม่นดอก
ยิงเฮ็ดเห็นนอนแน่นิ่งอยู่ดีอันนี้
ผีมันบ่มาให้เห็นตัวดอก
เออ เอาครับพี่น้องผม ไปลุยกันพี่น้องผม บ่าวมีฮ้อนอกฮ้อนใจเหลือเกิน มันเป็นจั่งใด มันสิมาโพดมาเหลือแต่นี่ อุปกรณ์ นี่พี่น้องผม อุปกรณ์ แล้วก็มีดน้ำนมไผ่ ไปลุยเฮา โพดไปดอกเว้ย อีหยังล่ะนะ โอ้ คน โอ้ บ่าวมีก็ย่างมาจั่งซี้แหละ คนเอา บ่าวมีก็ย่าง ย่างมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยิงไก เอาหยังยิง ยางสติ๊ก ยิงถืกใส่มัน โอ้ย ถืกตัวมันบ่อยู่ดอก บ่เมียพร้อม โอ้ มันบินออกมานี่บ่ เดี๋ยวซอยกันมั่งซั่น พอดีป๋าหมอยมา พอดีพี่น้องผมซอยกันมั่ง โอ้ย อยู่นี่ยิงจังซี่ เฮ็ดจังได๋มันจังสิบ่อยู่ ไผ มาเบิ่งหม่องก่อน บ่มีดิไผ แต่ว่าเห็นแล้วมันนอนแน่นิ่ง โดนเติบเป็น 10 วิพุ้นเด้นี่ 20 วิพุ้นเด้ มันจังลุกแกว่งหางเย็นนี่ แล้วก็ค่อยๆ ไต่ แสดงว่าหนูมันเจ็บนั่นแหม
บ่แม่นอ้อย
บ่แม่น นั่นอ้อยนะ
บ่ได้มาอ้อยซั่นนี่
ก็เฮานี่แหล้ว ถืกทางถืก ยิงเกิดอันนี้มุ่นเอา ยิงเบิ่งนี่ มันถืกอันนี้ก่อนบ่ ว่าก็ใหญ่แล้วเนาะ นี่ ถืกนี่ ร้อนแรงแงงอยู่หั่นล่ะ บาดค่อยๆ ไต่สอด สิสอดมานี่ล่ะ คิดว่า นั่นฮูขวดไม้นั่น บาดดึงออกเอาโลดเนาะ มีแต่ไม้ไผ่จังซี่
มันเข้าใจครับว่า
พอเฮายิงหนีแม่นบ่ เอา ได้ม้างแล้วพี่น้อง ยิงอยู่หั่น บาดมันก็สิไต่มาไอ้นี่ เอาถางซะก่อน บาดมันฟุดๆ อยู่ซื่อใต้เงาไผ่อย่างเดียว มันฟุดๆ นะ ครับ คล้องอยู่ได้สามตัวแล้ว นี่ตัวสี่ กะว่าเอาตัวนี้แล้วก็สิจบดิ เรื่องของเรื่อง
มันก็ไฟบ่เลย
โว้ย บ่สิจูดซะบ่เย็นนี่
บ่เดี๋ยวสิสูบยา
บ่
ยืมแนว
ยืมกันฟ้าใหม่นั่นตัว
บ่มีกับไฟต่อยาสูบแต่มื้อคืนนี่ฮะ
หัวเหี้ยมันเหียได้ซาว่ามาจูดกอไผ่เอาหนูเด้อไผ่ ถางออกซะก่อนครับ คือหม่องมันเหลือเสียก็คือว่าอยู่ซื่อนอนเนี่ยนี่อีกแล้ว มันไต่ไปได้จังได๋ มันสิมีฮูอยู่ ไผเหลียวสอดเบิ่งสิเห็น สิเห็นขว้างมันออกมาบาด เฮาแยงลัดบ่เห็นมันสอดออกมา เข้าใจบ่ แยงลัดทางนั้นแล้วเด้ เฮ้ย เจ็บใจพี่น้อง เจ็บปวด ค่อยๆ ลากมันขึ้นมาแล้วบ่าวมีว่า ภาวนาให้อยู่พี่น้องผม เจ็บใจ เจ็บใจแฮง เอา ผลบอลคันผู้ใดบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ เฮากับเบิ่งมื้อเช้านี่เป็นจังได๋บุนี่ คู่แมนยูกับอันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เตะในบ้านครับ แมนยูเตะในบ้าน คันผู้ใดฮู้ผลบอลก็บอกบ่าวมีเด้อ นี่สมมุติอ้ายยิงอยู่หั่นแม่นบ่ เห็นบ่กล้องเขานั่น เออ บาดนี้มันมานี่ไผ นี่มันสิมีฮูอยู่หม่องนี่ เห็นบ่ ฮูที่ว่ามันสอดมา คันมันมาปุ๊บ เฮาแยงเป็นหยังคือบ่ทัน นี่ประเด็นสำคัญ ลองคิดอยู่ว่า เฮ้ย สิไปฮอดฮูใหม่มันอยู่บ่นั่น อ้ายว่าบ่ฮอดเด้ มันบ่แม่นนอนแน่นิ่งธรรมดา มันนอนแลงแงงเลยนั่นแหม
มันสลบซื่อๆ
โอ้ย หนูสลบมีอยู่บ่ไผ มันต้องถางออกกว้างกว่านี้ดินี่ ฟันออกมันกว้างกว่านี้ เพราะว่าเฮาสิเข้าไปคอยดึงไม้ดึงไหลเอานะ แต่ว่ากดๆ อยู่นี่ละบาดนี่ หลังจากไอ้นี่ อยู่ซื่อนี่เลย ยิงอยู่แจนั่นนอนแลงแงงแล้ว บัดที่นี่ก็ค่อยๆ ไต่มาจังซี่ บัดฟ้าวมาลัดนั่นนะ มันบ่เห็นตัวซั่นติบาด เออ ฟันออกให้เบิดโลด กับหนุ่มไพปฏิบัติการล้านวิวพี่น้องผม คลิปนี้ ปฏิบัติการขุดหนูล้านวิว เออ มันดึงออกได้เบิดน่ะนะ ก็ว่าอ้ายว่านี่ ภาวนาให้พ้อพี่น้องผม บ่ามีอยากเห็นตัวมันตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวบ่ามีซอยคราวหนึ่ง พักคลิปก่อน เอา บูพี่น้อง บุกมัน เพลงก็เปิด มันต้องแลงแงงอยู่ไสจักหม่องแล้ววะไผ
แม่นอยู่
หึ แม่นอยู่บ่ ไฟก็บ่ได้เอามานี่แล้ว ค่อยๆ เอาออกทีละอันเด้อไฟเด้อ บัดเทื่อมันดินทับตัวมัน เอาพี่น้องผม โอ้ อ้ายว่ามันต้องอยู่ต้นหน้าตัวนั่นล่ะวะ วางแรงใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ย มันดินทับดีคันแนวนี้ คันเฮาบ่โจก เอาหนุ่มไผ่เป็นตาพ้อง่ายบ่เฮา ใช้เวลาถึงชั่วโมงบ่ คิดว่าบ่ถึงชั่วโมงดอกเนาะ ไงออกมาเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีมั่นใจอยู่ดิว่ายิงถืก แต่ว่าพี่น้องสมาชิกว่าบ่าวมีบ่ได้ใส่ลูกหนึ่ง แล้วก็บ่ถืกหนึ่ง แล้วก็เป็นผีเป็นไดหนึ่งพี่น้องผม ค่อยๆ ไง่ไม้ออกมาน้องไผ่เฮา
ตำแหน่บ่เห็น
บ่มี มันเดี๋ยวตำแหน่มันได้ใส่เมื่อคืนบ่าวมีบูเหรอ มา บ่าวมีขนซอยพี่น้องผม โอ้ย มันก็สิคั่นเจ้าของเบิ่งซั่นล่ะ อยู่ดอนปูตากับป้าตำแหน่เนาะ เอา ขนเหง้าไผ่ซอยกันพี่น้องผม ต้องเบิ่งนำฮูหมู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ แย่งไปทางนั้นดูหนุ่มไผ่ ได้หนุ่มไผ่มาเป็นพระเอกให้พี่น้องผมมื้อนี้ หลังจากบ่าวเกาหลีกลับอุดรแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เฮ็ดคลิปส่งท้ายไว้อยู่ดอกพี่น้องผม เฮาจังมาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกัน ปฏิบัติการตะลุยเหง้าไผ่พี่น้องผม บ่าวมีคันได้มั่นใจว่าถืกแล้ว บ่าวมีต้องกลพี่น้องผม อันได้บ่ได้โตนั่นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง ต้องหาทีมงานมากลเกินได้ เพราะว่าหยัง มันคาใจ เมื่อคืนนอนบ่หลับเสียบ่พี่น้องผม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็บ่หลับ เจ็บปวดหัวใจ เบื่อกับพวกใส่หนูจ่อๆ เอา บ่าวมียืนอยู่ บ่าวมียืนอยู่หั่น นั่น มอง นั่น บาดนี้หนูก็อยู่แถวนี้นี่ จังว่าให้หนุ่มไผ่ดึงเหง้าไผ่ออกพี่น้องผม ซอยกัน แต่ว่าพุ่นขวยไม้พี่น้อง บ้านคันมันฮอดขวยไม้ไม้นั่น เหลือเสียอยู่เด้นั่น ขวยไม้มัน มันสิเป็นจังไดบ่าวมีว่า มันสิได้ม้างเบิดบ่ จูดอยู่บ่พี่น้องผม เฮ้ย ได้จูดบ่ไผ่ บ่ เฮียนคนบ่ มันก็เฮียนคนเนาะพี่น้องเนาะ เฮียนคน เพิ่นสิว่าพี่น้อง เพิ่นสิว่าจูดบ่ได้ จูดบ่ได้ หนุ่มไผ่ว่าตัวใหญ่เติบ คันเห็นว่าซั่น
โอ้ย มันมาม้างออกไว้ ผมเป็นหนูขั่วเลย
หนูขั่วบ่ บ่น่าม้างเลยแม่นบ่หนุ่มไผ่
ไว้นี่เลย
เฮ็ดจังได๋บาด โอ้ บ่ต้องม้างพุ่นก็ได้ติล่ะ
เอ้ย อ้อยช่อง
ใส่อ้อยช่องใด มันสิกลับมาอีกอยู่บ่ ถืกคักปานนี้
อยู่ในหูซ้ำบ่เนี่ย
บ่ฮึ
หนูบ่เนี่ย
ใส่ เอ้า หนูอิหยัง
หนูเจ้า
มันคั่วคากคั่วคากอยู่นี่ล่ะ มันขึ้นมา มา 2 ทุ่ม บ่เคยมา 2 ทุ่มจักเทื่อพี่น้องก็ได้มา มาพันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ บ่าวมีสูนหลาย คันเป็นหนูผีก็ว่ากัน เนี่ยเด้ห้อยขวดออกใหม่ๆอยู่ไผน่ะ เห็นบ่นั่น เออ นั่น มันอ้อยอีกติล่ะมื้อแลง เฮามันสิอยู่บ่ล่ะ มันสิฮอดพุ่นอยู่บ่ไผ คิดเบิ่งดู
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดแม่นบ่ คิดว่ามันสิอยู่แถวใด คิดว่า เอ้า เพราะว่าอ้ายวื้อกับพวกใส่แรงแยงอยู่นี่ มันสิอยู่บริเวณนี้บ่ ไปบ่ได้ไกลว่าซั่น หนุ่มไผ่วิเคราะห์เด้อนี่ ตามการวิเคราะห์ของหนุ่มไผ่ โอ้ย เครียดบ่าวมีก็ได้ เอา คนเอาเสียมบ่หนุ่มไผ่ เออ ลากออกมาเลยหนุ่มไผ่ มา บ่าวมีรับต่อเอง ศูนย์เอา บ่ได้ให้มันฮู้ไป เอาแมคโครมาขุดก็ได้ตัวเอง ไผมีแมคโครรับเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ฮูนั่นบ่ไผ โอ้ พี่น้องผม อาจสิเป็นฮูนั่นก็ได้ อาจสิเป็นฮูนั่นก็ได้ นั่นๆๆๆ เดี๋ยวให้หนุ่มไผดึงออกก่อน ให้หนุ่มไผดึงออกก่อน ให้หนุ่มไผดึงออกก่อน อาจสิเป็นฮูนั่นก็ได้
มันหางมันเหมือน
ฮะ ฮะ อีฮ่า หางอีหลีบ่นี่
ว่ามันแม่นเด้
ห่วย แย่งเบิ่งดีๆ หางหนูแม่นบ่นั่น
ว่า
ได้โตพี่น้องผม กันเนี่ยนี่หางหนูชัดๆ หนุ่มไผ เฮ้ย ไผว่าบ้าก็ซ่าง ค่อยๆ เข้าไป มันแม่นอีหลีบ่เลย หางขี้โกเป็นศาสตร์เด้ เอาพี่น้องผม ไผว่าบ้าก็ซ่างพี่น้อง กลางบ้านเลยพี่น้องผม แม่นอยู่บ่หนุ่มไผ เดี๋ยวให้กล้องบ่าวมีไปถึงนำแน่ เพิ่นสิอยากเห็นน่ะนะ มันเป็นตัวซ้ำใด ฮะ ตายไปอ่ะ คิดว่า
จักตายบ่ตายแล้ว
ห่วย ฟ้าวดึงหางมันออกมา
หางงูซะละ
ฮะ
หางงูซะละ
ห่วย บอกไปทั่วหลายเอา งูจังใดเย็นนี่ ยิงหนูบ่ได้ยิงงู ค่อยๆ ดึงออกมา ค่อยๆ ดึงออกมา มันแม่นบ่ แม่นบ่ ค่อยๆ ดึงออกมาเด้อไผ บ่เทียเป็นงู บ่เทียเป็นงู
แม่นอยู่
ฮะ บ่เทียเป็นงู บ่เทียเป็นงู คือเป็นแต่ดึงยากแท้ บ่ทันตายบ่เย็น
ตาย
โอ้ย ได้ตัวพี่น้องผม ได้ตัว ค่อยๆ
หนูเฒ่า
โอ้ย บักเอฟพี่น้องผม ในที่สุดพี่น้องผม ในที่สุด บ่าวมีว่าถืก มันต้องถืกแม่พี่น้อง ตัวสิอ้อยต่อบ่นี่ มองหัน
อ้อยเลย
อ้อยแม่นบ่ เดี๋ยวมื้อแลงให้หนุ่มไผมาอ้อย ได้ตัวพี่น้องผม ในที่สุดเฮาก็ได้ตัวแล้วพี่น้องผม บักเอฟพี่น้องผม เป็นจังไดพี่น้องผม เป็นจังไดล่ะพี่น้องผม บ่าวมีว่าบ่พลาดนะ นั่น
กลัวกินง่าย
กลัวกินง่ายเลยครับ ให้หนุ่มไผจัดการพี่น้องผม
ตัวมันเล่นยังว่ามัน
แม่นบ่ นอนแลงแยงอยู่พี่น้อง นอนจังซี่ล่ะ บาดโดนเติบพลิกเคียงขึ้นมาจังซี่บาดนี้ ค่อยย่อยค่อยย่อยไป ว้ายวะ ก็เฮ็ดกันแบบนี้ บ่าวมีก็สูนแล้วเนาะพี่น้อง
ซ้ำนี่ละถืกคืน อันนี้ค่อยมัน
เป็นจังไดล่ะพี่น้องผม
หน้าไม่ค่อย
ฉกาจฉกรรจ์ดีนักแลพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องผม ได้โตเด้อพี่น้องเด้อ ขุดหนูกับหนุ่มไผ <laughs> หนุ่มไผบ่เสียบ่สิได้พี่น้องผม อยู่หันแรงแยงอยู่หันพี่น้อง คือเงาไฟกันขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม เอาเสียมเนี่ย ไป ขอบคุณหนุ่มไผเด้อ ที่มีผู้เสียบ่าวมี ที่แรกบ่าวมีว่าสิจัดการผู้เดียวนั่นแหละ ที่มีผู้เสียอยู่พี่น้องผม ไปเฮา ฮะ
เฮ็ดลูกกันนี่ก่
ตัดอีหยัง ยังข้องใจอยู่ว่ามันแผลใด โอ้ มันถืกง่าไผ่เหรอ ไอ้นี่ดิ บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟเลยพี่น้อง มันสิอยู่จั่งใดวะ โอ้ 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 ไผ่ดูกหักไปเลยแม่ไผ่ ดูกขาดไปเลย มันคืออยู่วะ นี่สาธิตพี่น้อง เบิ่งก่อนพี่น้องผม มันสิว่าบ่าวมีเว้าโพด อื้อ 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 นี่ อยู่ช่วงนี้เด้อ เอาเริ่มต้นเลย นี่มันมีเงาไอ้นี่อยู่นี่ นี่กองเขาพี่น้อง นี่กองเขาซื่อโตหนูเลยเนาะครับเนาะ ซื่อโตหนูเลย บ่ บ่ นี่กองซื่อกองเขาเลย บัดที่นี่มันนอนแลงแยงจังซี่ละ นอนแล้วอยู่ซื่อๆ หางเริ่มติงพี่น้อง หางเริ่มติงดอกแดกดอกแดก บาดนี้โตพลิกได้จังซี่ โตมันพลิกจังซี่ มันก็มาเลยบาดนี้ โตมันพลิกได้แม่นบ่ครับ มันก็มุดมาเลย มุดมุดมุดมา บ่าวมีฟ้าวแย่งลัดทางพี้พี่น้องพี้ บ่าวมีฟ้าวแย่งลัด ก็คิดว่ามันสิเข้าฮูนี่ละบาดแม่นบ่พี่น้องว่า นี่ บ่าวมีบ่ฮู้ บ่าวมีก็ว่า เอ๊ะ สงสัย ใต้เงาไผ่เลยพี่น้องผม เอ้า เฮ็ดมันก็คือต้องเข้าไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันต้องเข้าไปจังซี่ มันจังสิได้ ก็แปลเป็นว่าได้โตเด้อพี่น้องเด้อ ม้างกอไผ่นำหนู ขุดหนูในกอไผ่ เอา มองส่วนมองนี่ หนุ่มไผ่ว่าสิมาอ้อยอีกว่าซั่น ก็ต้องปล่อยหนุ่มไผ่ล่ะพี่น้องผม หนุ่มไผ่ว่าเป็นหนูขัว คนใหม่ๆ สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านเองหาเกินได้พี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่แม่นหนูผีพี่น้อง หนูพุกชัดๆ